สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Paula พาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้จะพาทุกคนไปเที่ยว ให้ทุกคนทายสิเรามาอยู่หน้าคลินิกกันแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ คลินิกนี้มีมิสแกรนด์ท่านหนึ่ง พี่เกมตามรอยมิสแกรนด์มาก็คือเนี่ยเป็นนางเป็นแฟนนางงามมิสแกรนด์มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าใครกันที่มาทำศัลยกรรมที่นี่ คือแบบปลื้มมาก love มาก เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็เพิ่งรู้จักด้วยเพราะมิสแกรนด์เลยที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะทุกคนคือพี่ยาดามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบสาม ค่ะ ที่มาทำศัลยกรรมคลินิกนี้ก็ดีใจมากพี่เกมอ่ะได้มาทำได้มาทำศัลยกรรมคลินิกที่มิสแกรนด์มาทำนี่เป็นแฟนนางงามมิสแกรนด์มากรักมิสแกรนด์มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลินิกกันเลยทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ค่ะแม่แต่เองนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาพี่เกมกับน้องหนึ่งนะคะ มาทำอ่าจมูกนะคะ นี่ค่ะด็อกเตอร์ทรายนะคะ
เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉัน
อะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศข้างในโอเคค่ะ ตามมาค่ะ แม่ก็ไม่เคยมานะคะ ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วเราก็ไปดูนะคะว่าขั้นตอนการเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะมาค่ะ ไปดูกันนะคะ ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีแบบสับๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแบบสาวเลยนะ
สาวเคค่ะ
ให้ลูกค้าเข้ามาเพื่อทำอะไรเหรอคะ
ใช่ประเมินทรงแล้วก็ออกแบบใบหน้ากันค่ะ ของเรามีหลายเทคนิคให้เลือกเลยนะคะนะคะ คุณหมอจะตัดเอ่อกรีดบริเวณเนื้อเยื่อหลังใบหูของเรานะคะ มาหลอก
ข้อดีของเนื้อเยื่อของหลังใบหูของเราอะค่ะ มันจะจุดเอ็นยังไง มันเป็นวัสดุของเราเอง อนาคตไม่ย่อยไม่สลายนะคะ เพราะเนื่องจากมันเป็นเนื้อของเรา คุณหมอจะสามารถ
อุ้ยหน้าพี่เกมเกาหลีมากอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดีอยู่ เราไม่ได้มาทำนะเรามาเล่นตลกให้คน
เรามาเล่นตลก
อืม
ที่อยู่
เรามาขายของ
เรามาเล่นตลกคาเฟ่
ที่นี่
มุกห้าบาทสิบบาท
เรามาเรามาขาย
นี่ก็ไม่รู้จักกันนะไม่ได้มาด้วยกัน
นี่ใคร
อืมแล้วนี่ใครเออแล้วนี่ใครเออแล้วนี่ใคร
อืม
เออแล้วนี่ใคร
ทุกคนคะก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าได้แล้ว ก็พี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งอ่ะเสร็จแล้วแล้วคือหน้าพี่หนึ่งอ่ะบวมตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกนะคะว่าหน้าจะเปลี่ยนหรือว่าจมูกมันจะโด่งแค่ไหนที่พี่หนึ่งทำมา แต่ตอนนี้นะคะทุกคนเรารอพี่เกมกันอยู่ค่ะพี่เกมอ่ะยังไม่เสร็จนั่งรอวนไปก็เดี๋ยวถ้าพี่เกมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจับกล้องถ่ายกันอีกทีค่ะ ก็ตอนนี้พี่เกมของเราก็ทำจมูกเสร็จแล้วค่ะออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วค่ะเราตามไปดูจมูกพี่เกมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหน
ก็ใช้น้ำเกลือนะคะเช็ดไปที่แผลนะตื่นเช้ามาถ้าหนูมีคราบเลือดหนูจุ่มน้ำเกลือเยอะเลยแล้วก็แช่ทิ้งไว้แล้วก็เอาคราบเลือด
ไฮจมูกใหม่ฮัลโหล
ใช่จะลงมาแล้ว
<laughs> ไม่มีแรงพูดแล้ว
หนักเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใช่ไม่มี แม่ จะตั้งร้าน
ตอนนี้เรากำลังขับรถกลับบ้านเรามาดูคนที่ห้องผ่าตัดมาว่าความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ ปวดปวดแบบปวดตรงนี้ตรงนี้ไล่ลงมาเลย แต่ก็แป๊บเดียวแหละมันอาจจะแป๊บเดียวมันไม่ได้ทรมานถึงขั้นแบบอยู่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทำคลิปให้ให้ดูอะไรแบบว่าเราไปทำจมูกอะไรแบบนี้เนาะก็มาทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลยแนะนำมา สนุกสนุกมันเจ็บแบบสนุกอะ พี่แต่แม่แต่อะไรอย่างเงี้ยทำเราทำกับแม่แต่เนาะ ลองโทรหาแกได้เลยแล้วก็จะบอกว่า ดีมากคลินิกคือดีมากฝากช่องของ Paula พาเที่ยวด้วยนะมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆหมด